<coughs> รับเรียบร้อยนะครับ เตรียมอาหารเสร็จแล้ว ไข่สองแผง หมูสามชั้นแถมไข่นะครับ ได้ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อน ร้านไหนวะเนี่ย ทำไมไม่ขึ้น ไม่ได้เพิ่มด้วย เหี้ย งามวงวานสามสิบสอง ฝั่งนู้น เอาแล้วไปส่งไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เวรกรรมไม่ได้ดู อ๋อ มาส่งฝั่งตรงข้าม โอเคหน่อยเว้ย ส่งเสร็จจะได้กลับมา งานจะได้น่าจะเยอะนะ ไป ไปรับงานก่อน โอ้โห เหี้ยไอ้บานนะ วีโอโรที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห โชคดี ชิบหายละ ตอน ตอนกดก็ไม่ได้ดู ว่าอะไร โชคดี โชคดีหน่อย เพราะว่าเลี้ยวซ้ายไปออกวิภาวดีก็ถึงเลย โอเค เดี๋ยวไปรับงานก่อน ชาบู อ๋อ มันตัดออกจากระบบ ชาบูตงเซ็นทรัล ทงคัตสึไข่ต้มฮาจิทามะราเมง อ่านยากชิบหาย ไปส่งไหนวะเนี่ย ไปรับงานดีกว่า อยู่ชั้น G เข้าประตูสาม จี สาม โอเค ไปรับงานก่อน <coughs> ในงานซูชิ งานซูชิร้านนี้น่าจะเป็นงานที่ไรเดอร์ต้องจ่ายร้านค้าก่อน ใช่ป่ะ เออ ร้าน ดูรายละเอียด ต้องจ่าย แล้วลูกค้า <laughs> ลูกค้ากูว่าแชทจังเลย ลูกค้าบอกว่า ขอเลขบัญชีด้วยครับ จะโอนค่าอาหารให้ ไม่ต้องโอน เห็นไหมเนี่ย มัน มันขึ้นตัวแดงอยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันขึ้นตัวแดงอยู่ เราก็บอกว่า เดี๋ยวผมกดรับอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีให้ เดี๋ยวกูโดนแบน <laughs> <sighs> โอเค ลูกค้าบางคนก็อยากจะโอนให้เห็นเงินเยอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่จะโอนให้ดิ ลูกค้าบางคนเขาอยากจะโอนเลย เพราะว่า บางทีเขาติดงานอยู่ เขาจะได้ไม่เสียเวลาแบบของไม่ถึงแล้วก็วางให้เขาเลยอะไรอย่างงี้ แต่ไลน์แมน ไลน์แมนก็ไม่เข้าสายส้นตีนอะไรสักอย่าง ระบบ ระบบ ระบบที่เขาเซตมา ก็เซตแบบทื่อๆอ่ะ มันไม่ใช่คนนะเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮียรองานก่อน เมื่อกี้ได้งานกลับมาตรง อะไรนะ วิภาวดีสามสิบหก ตรงใต้สะพานรัชวิภา เสร็จแล้วก็วิ่งเข้ามาเซ็นทรัล เด้งปุ๊บ กดติดปั๊บเลย งานร้านอะไรอะ บู บูธ ข้างๆกาก้าเนี่ย กู๊ดคาเฟ่อะ ร้านนี้ <coughs> ร้านนี้ครับ คนเยอะอยู่นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวรองานก่อน อือหือ เซ็นทรัลลาดพร้าว แซ่บ ฝนตกปะวะที่นู่น อยู่ลาดพร้าวสิบเจ็ด เซ็นทรัลลาดพร้าว ไม่ใช่ รับสกายเลย บวกแปดด้วย โอเค เดี๋ยวไปรับงานก่อน สิริเพชรช็อป สูตรแม่และเด็ก อาหารอาหารคนหรืออาหารหมา ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่ ตอนนี้อยู่รามอินทราซอยห้า เฮ้ยบะหมี่เกี๊ยวดีกว่า ดูดิ มีส่วนลดตั้งร้อยนึงอะ ไหนวะเนี่ย ร้อยห้าสอง เราต้องเลือกสักนิดนึง ซุปบะหมี่เกี๊ยว รถติดป่ะไม่รู้ นะครับ ฝนก็ยังตกอยู่เลย โอเค เดี๋ยวไปรับงานก่อน ไปรับ อันนี้น่าจะไปรับไกลอยู่อะ ดูแล้ว สองโล แต่ส่งในพื้นที่หน่อย จะได้ไม่ไป ไม่ ไม่ไกลมาก แล้วก็สั่งแค่สองอย่าง ข้าวหน้าเป็ด ง่ายๆ ร้านลับเนี่ย โอเค ไป <coughs> ผลไม้ดีกว่า เอ้ย ร้านนี้ทำไมไม่เข้ามา ร้านนี้ยังเป็น เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ทำไมมันเป็น ร้านนี้ยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย ยังเป็นงานเป็นร้านอาหารอยู่ ผลไม้สด อ๋อ เขามีเหมือนแบบไอ้นี่ด้วยไง อยู่หน้าซอยสายหยุด โอเค เดี๋ยวไปส่งงานก่อนนะครับ อันนี้คัด สี่สิบสอง บาทล้วนๆ เนี่ยครับ บิ๊กซีอะไรใกล้ๆ สี่สิบสอง บาท สี่สิบสอง บาทใกล้ๆ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็ ตอน บ่ายสองบ่ายสามได้งานกลับมาสะพานใหม่ก็ฝนตกพอดี คนโอ้โหเรียกเนี่ย นี่ไม่หยุดเลย เห็นปะ งานยังแบบเด้งอยู่เลยนะครับ ยอดครบแล้วคือ หนึ่งพัน สิบสี่ บาทนะครับ พอแล้ว เพราะว่าวันนี้ออกสาย แล้ววันนี้ไม่ได้งานส่งของเลย ได้งานแต่งานอาหารล้วนๆเลย น่าจะประมาณสัก สิบแปด รอบ สิบเก้า รอบได้ แต่พอมาถึงสะพานใหม่เนี่ย แถวๆเส้นตัดใหม่เนี่ย วันนี้พองานล้นปุ๊บก็หา สี่สิบสอง บาทอย่างเดียวเลย หาใกล้ๆอย่างเดียวเลย สี่สิบสอง สี่สิบสอง ไปรับไกลหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะมันอยู่ในละแวกเดียวกันใช่ป่ะ มันจะ มันจะได้ไม่ ไม่ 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 ไม่ออกนอกโซน ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย งานยังเด้งไม่หยุดเลย ไลน์แมน ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝนตกก็ขับได้ แต่ว่าก็ขับเพื่อความระมัดระวัง แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ เป็นไง ก็ตกเย็นน่ะ มันจะมีงานไลน์แมน โอ้โห สังเกตบ่อยมากคือแบบ พอตกเย็นแล้วงานไลน์แมนมันเด้งมาเรื่อยๆเลยอะ แต่งานช้อปปี้อย่างเงี้ย เงียบกริบ โรบินก็แล้วแต่วัน บางวันก็ดี บางวันก็เงียบ นะครับ <coughs> ส่วนเอเชียฟู้ดก็ ส่วนมากก็ในเมืองนั่นแหละนะครับ นอกเมืองชานเมืองก็น้อยนะครับ โอเค วันนี้จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอมิน ที วี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ